ไม่ถุงมือขับรถหรอพี่
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
อ๋อ
ออฟฟี่หวานเย็นไทยแลนด์
วันนี้ว่าจะไปลองอุ่นเครื่องสักหน่อยครับ
สุดยอดมากเลยนะครับ
ว่าจะไปดูอะไหล่
ดูดิดูไฟท้ายครับทุกคน นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น BM รุ่นอะไรครับ
อ๋อตัวนี้
จานออฟ
BM 155ครับ
BM 155 แม่
ครับ BM เซิร์เจนครับ
สุดจริงกระดิ่งแมวเลยดูสิครับดูสิครับทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็น XSR 155 Yamaha แต่แปลงเป็น R155 BMW นะครับ ดูแฮนด์ซะก่อนครับทุกคน เห็นแฮนด์ไหมครับ
แฮนด์สไตล์ขับครับ
เดี๋ยวแฮนด์สไตล์ครับ
ก็ไป custom ของร้าน Tiger Rider มา
สุดจริง ดูครับดู
ถ้าเป็นชุดสีนี่ก็ ทีมงานของซามูไรครับชุดสี
อ๋อสนับสนุนโดยซามูไร
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรา จะได้เดินทางครับผมอ้าว เซ็งเลยเสียฟอร์มเลย <laughs> เสียลบ อะไรอีก ใช่ใช่ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ MongRider99 วันนี้เรา <coughs> เอา S1000R แปลง ทัวริงมาขับ กับออฟฟี่หวานเย็นไทยแลนด์ ทดสอบ ตั้งแต่ออฟฟี่ ได้ใช้บริการของ ทีมงานซามูไรนะครับก็ แปลงจาก XSR 155 เป็น R155 BMW เป็นที่เรียบร้อย สุดยอด ถูกใจ ขาโจ คาเฟ่หวานเย็นไทยแลนด์ ไอไปเส้นไหน อ๋อ ไปกลับรถตรงสายไหมก่อน ได้อยู่ ตอนนี้เราใกล้ถึง แหล่งซื้ออะไร มากับ ออฟฟี่หวานเย็น ไทยแลนด์ เราจะถึงตลาดพูนทรัพย์แล้วนะครับ อยู่กับ MongRider99 อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ เรามาถึงแย่ว นอนไม่หลับนะ ออฟฟี่บอก ออฟฟี่ไปจอดด้านหลังเลย ออฟฟี่ออฟฟี่ ซื้อตรงไหนอ่ะ ซื้อตรงไหน
ร้านที่อยู่แถวนี้แหละพี่จะจอดด้านหน้านี่แหละ
ไม่ร้านน็อตซื้อตรงไหน
เดินเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์เขาจะเอาออกยากไหมล่ะ
เนี่ยมันมีที่ตรงนั้นพี่จะจอดตรงนั้นไหม ต่อฟีโน่
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเขาเอาออกยาก ซื้อน็อตกี่ตัวเนี่ย เตือนใจเลยบอกซื้อน็อตตัวเดียว ฮะ ถอดน็อตไปดิ ตอนนี้เราพาออฟฟี่มาซื้อน็อตตัวเดียว เอาเตือนใจมาก ทีมงานได้ยินแล้วเครียดเลยบอกซื้อน็อตตัวเดียว เรากลับมาออนไลน์แล้วครับอยู่กับ MongRider99 ซื้ออะไรให้ออฟฟี่ไทยแลนด์เป็นที่เรียบร้อย ฝนเริ่มตก พรึมพำพรึมพำกันอีกแล้ว ตอนนี้เราเลยตลาดมารวยมาแล้วครับ ยามค่ำคืนนี่ แสงสีเสียงสุดยอด เส้นหทัยราษฎร์สายใหม่